You know, I think I'll tell you the story.
สวัสดีครับวันนี้อาก็จะพาทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับสายการบินต่างๆในประเทศไทยของเรานะครับว่าเขาใช้ชื่อย่อหรือว่าเรียกศัพท์ต่างๆเกี่ยวกับสายการบินของเขาเองนะฮะโดยเฉพาะเนี่ยว่าเขาใช้ตัวไหนบ้างนะครับ Airline Code ตัวนี้ใช้กับสายการบินอะไรนะครับสำหรับวันนี้เอาจะพาไปดูเลย